โจทย์บอกว่าจงหาปริมาณของรูปทรงตันที่เกิดจากการหมุนรอบแกน y ที่ถูกปิดล้อมด้วยสมการ y เท่ากับสองและ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง จากนั้นมาหาจุดตัด x ยกกำลังสองเท่ากับ สอง x x ยกกำลังสองลบ สอง x เท่ากับศูนย์ x วงเล็บ x ลบสองวงเล็บเท่ากับศูนย์ x จึงเท่ากับศูนย์ไปสอง ศูนย์ สอง เราจะใช้สูตร v เท่ากับ พายศูนย์ไปสี่วงเล็บ root y วงเล็บยกกำลังสอง dy เท่ากับพายศูนย์ไปสองวงเล็บ y ส่วนสองวงเล็บยกกำลังสอง du จะเท่ากับพายศูนย์ไปอินทิเกรตศูนย์ไปสี่วงเล็บพะ root y ยกกำลังสองลบวงเล็บ y ส่วนสองยกกำลังสอง dy เท่ากับพายศูนย์ไปสี่วงเล็บ y ลบ y ส่วนสี่วงเล็บยกกำลังสอง dy ก็แก้สมการจะได้เท่ากับพายวงเล็บ y ยกกำลังสองส่วนสองลบ y ยกยกกำลังสามส่วนสิบสองศูนย์ไปสี่เท่ากับพายวงเล็บสิบหกส่วนสองลบหกสิบสี่ส่วนสิบสองลบศูนย์จะได้เท่ากับแปดส่วนสามพายเป็นคำตอบครับ